สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมธรรมชาตินะครับ มาชมร่องรอยหมู่บ้าน ที่เคยมีอยู่ ที่เคยตั้งอยู่ณสถานที่นี้ จะพามาดูร่องรอยที่หลงเหลืออยู่นะครับ อดีตกาลนานมาแล้วประมาณ 60-70 ปีที่ผ่านมา ก็มีผู้คนได้มาตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ ตั้งเป็นหมู่บ้านมีหัวหน้าหมู่บ้าน ทำมาหากิน อยู่เย็นเป็นสุขมา จนถึงเวลาหนึ่ง ได้เกิดภัยพิบัติ ได้เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ กับหมู่บ้านแห่งนี้ จนทำให้หมู่บ้านต้องล่มสลายนะครับ นี่นะครับยังคงเหลือร่องรอย อย่างเช่นซากเก่าๆไม้กระดานเก่าๆ ฐานเสาตีนเสาเก่าๆจาก โบราณที่เคยทำหลงเหลือให้เห็น ไอ้นี่ตอนนี้ จากสภาพเก่าๆก็แปลสภาพจากลูกหลานที่หลงเหลืออยู่ จากภัยพิบัติในครั้งนั้น ได้ข่าวมา ดำเนินการจัดการ สร้างให้เป็นที่ทำมาหากิน นะครับมีต้นมะพร้าวเป็นหลักฐานนะครับนี่ต้นมะพร้าว สูง จากอายุที่ยาวนาน นะครับ นอกเหนือจากต้นมะพร้าวแล้วก็มี ต้นไม้ที่ให้เป็นหลักฐานอยู่ต้นทุเรียนมั่งอะไรมั่ง ไอ้นี่ก็ร่องรอยเส้นทางนะครับ เส้นทางที่ เดินจากเนินบนโคกลงไปสู่ในหลุมเพื่อที่จะไปหาน้ำเพื่อที่จะไปเอาน้ำ เดินต่างคนและสัตว์ผ่านไปมาทางนี้จนว่าเป็นรองลึก จากการย่ำตาของสัตว์จากการน้ำโซ ช่วงเวลามาหลายปี แต่บัดนี้เป็นร่องรอยนะครับนะ ไม่มีใครใช้แล้วไม่มีใครเดินแล้วเพราะว่า ปัจจุบันนี้ ก็จ่ายมอเตอร์ไซค์กันมั่ง การที่จะ เข้าออก จะต้องพัฒนาเส้นทางให้ดีขึ้นกว่านี้ นี่นะครับเป็นร่องรอยทางโบราณ ทางนี้เป็นทางที่ลงไปสู่ลำธาร ลงไปเอาน้ำมีบ่อน้ำ ขุดบ่อน้ำอยู่ที่กลางลำธาร นี่นะครับต้นไม้ ข้างลำธารเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่หลงเหลืออยู่ เพราะว่าช่วงระยะหลังๆนี้ ลูกหลานก็ได้เข้ามาพัฒนาที่ดินเพื่อปลูกยางพารา แต่ว่าก็ยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์พืชโบราณไว้ นี่ได้รับการบูรณะร่วมสมัยนะครับนี่ใช้เป็นปูนแล้ว ใช้มอเตอร์ไซค์ขับผ่าน นี่นะเป็นเส้น ธารน้ำ ช่วงฤดูแล้งก็มีน้ำไหลอยู่เอื่อยๆเล็กๆน้อยๆ พอถึงช่วงฤดูน้ำหลากก็ น้ำก็จะมากกว่านี้นะครับแต่ว่าณที่จุดๆนี้ คล้ายๆกับว่า เป็นต้นน้ำเลยนะครับ ที่จุดๆนี้เป็นต้นน้ำแล้ว ถึงดูน้ำหลากก็คงจะไม่ลึกท่วมเท่าใดเพราะว่าเป็นต้นน้ำที่รวมลงแล้วก็ไหลลงสู่เบื้องล่าง วันนี้จะพามาเยี่ยมชมนะครับนะมาเยี่ยมชม ร่องรอย ที่ให้เห็น นู่นที่ไกลๆนู่นเมื่อตะกี้เป็นต้นทุเรียน นะครับนั่นโบนะครับนะก็โบเห็นอยู่ไกลๆโบ นี่คือโบที่กะ ผู้ที่มาอยู่แถวนี้สมัยก่อนได้เคยใช้น้ำ ในช่วงหนึ่งได้รับคำบอกกล่าวว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ มี อยู่มีกินที่ดีแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับนะมีผลไม้รากไม้มากมาย มีของป่า มีผลไม้ มีการเป็นอยู่ที่ดี แต่ด้วยเหตุว่า อยู่มาจนเป็นหมู่บ้านที่เป็น มีอันจะกิน ก็เลยมีการอิจฉาริษยา จนให้เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น นะครับนี่พามาชมบ่อน้ำนะครับ มีบ่อน้ำบ่อหนึ่งในหลายๆลูกในบริเวณนี้ และจุดอื่นก็มีนะครับเพราะว่า ไม่ใช่บ้านเดียวไม่ใช่หลังเดียว มาอยู่ก็เป็น 30-40 หลัง 30-40 ครัวเรือน เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าว ปลูกผลไม้ จากคำบอกเล่านะครับ แต่พอมาถึงตอนนี้ หลงเหลืออยู่ก็ไม่มากเท่าใดนะครับเหลือต้นสะตอ ต้นทุเรียน ต้นมะพร้าว ที่พอให้เห็นเป็นสังเขปว่า นี่แหละเป็นสถานที่ที่ว่า บุคคลเคยมาตั้งถิ่นฐานในสมัยก่อน ก็ยังมีอีกหลายๆจุดนะครับ ที่ไม่ได้พาไปเยี่ยมชม มีต้นตาล บางจุดก็ได้เคลียร์พื้นที่จากพื้นที่เก่าเพื่อที่ทำการปลูกยาง ก็เลยร่องรอยอารยธรรมนั้นได้สูญหายไป บางจุดหลกล้าน เคลียร์พื้นที่แต่ว่าเว้น สิ่งของที่มีอยู่แต่โบราณไว้ บางจุดก็ไม่หลงเหลืออะไรนะครับ หลังจากที่หมู่บ้านนี้ล่มสลายลงเขาก็ได้ย้ายไปอยู่สถานที่อื่น และก็สร้างลูกสร้างหลานผลิต พลเมือง แต่หลังจากนั้นลูกหลานก็มาฟื้นฟู ทำเป็นสวนยาง ทำมาหากินนะครับนี่นะต้นทุเรียนโบราณ ที่เจ้าของณจุดนี้ก็ได้เว้นไว้ นี่นะครับ ต้นทุเรียนพื้นเมือง เก่าแก่ตั้งเล็ก ยุคสมัยที่เขามาสร้างบ้านสร้างเมืองที่ตรงนี้นะครับ นี่ต้นปลิง ที่เห็นต้นอยู่ไกลๆนู่นก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ จุดนี้นะครับ ที่หลงเหลือหลักฐานโบราณอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ให้เห็นเป็นประจักษ์ ต้นมะพร้าวที่สูงลิ่ว ต้นทุเรียนพื้นเมืองที่ใหญ่โต ที่เห็นต้นมะพร้าวอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นอีกยอมหนึ่ง และก็ที่สำคัญนะ สถานที่นี้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็คือมีต้นไม้ใหญ่ที่เรียกว่าทวด เป็นทวดเป็นที่สักการะบูชา เป็น ที่ที่พระภิกษุเคยมานั่งวิปัสสนา เป็นที่เคารพนับถือบูชาของคนใน สถานที่นี้มาก่อนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แต่ต่อมาหลังจากหมู่บ้านได้ล่มสลาย ที่จุดนี้ ก็คงเหลือไว้ในความทรงจำ ของลูกหลาน ที่มาเคารพบูชา ปีละครั้ง นะครับ หลงเหลือไว้ถึงศาลเพียงตา เป็นที่ลูกหลานได้รับทราบว่าสถานที่นี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่บรรพบุรุษเคยเคารพบูชา มาในสมัยครั้งนั้นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ